สบายด,ดีเอฟซีเมื่อนี้เฮาสิพามาเบิง่งบ้านใหม่เฮาสิพาพี่น้องเอฟซีมาเบิง่งวิธีสร้างบ้านอยู่เมริกาว่า,ขาเขาเริ่มต้นแบบใดสร้างแบบใดแล้วบ้านแต่ละดังเอ่อแต่ละเฮือนแต่ละหลังแต่ละหลังแบบเพื่อนข้างในเป็นแนวใดเขาสิพาพี่น้องเอฟซีไปเลาะเบิร์นนะถกปลูกต้นไม้อันนับต่างหากแล้วบ้านนี้ว,ว่าสงสัยว่าบ้านนี้มีต้นไม้มีมีม น่ากันอยกระปุกมันใหม่มาบ้าเบอร์เดียดมาเนอเขาพาพี่น้องไปเบิรงว่าเขาเจ้าเริ่มเริ่มสร้างแบบ๋ยวก่อนไปเบิรงนันนั่งก่อนเขาเจ้าเทพื้นแล้วเขาสืบพามาหล่อเบิรงแต่ละหลังก,กันอโอ้นี่เป็นพนเนธตัดตัดลูกเดียวพระเนธโต๊ะโต๊ะลูกเดียว ปุ่งขั้นตอนเขาปุูบบ้านเป็นแบบใดติดจนเองไอ้เจ้าสิปับนาดินสะกดครับปับนาดินมาแลนด์จะแลนสายไป่อน้ำ่อน้ำซีรีส์อยู่นี่แหละปับนาดินแบบนี้อ่าต่อไปก็จะเสียพาปิ่งวางคง ลงห่างกว่าอ๋อหลังจากปั๊บดินแล้วมาเบิ่งวิธีวิธีขาต้องสีสรงางบ้านอุเมกาคันเริ่มต้นนี่เด้อกเจะอ่าก่อนชิดวางท่อน,น,นอ้ามก็จกับเมื่อปับ๊บนาดินให้นเพียงเพียงวางเฟรมไว้วางโครงไว้ธรรมดาเนี่ยบ่นี่ลวบดนั้นกัจเจอรนั้นก็จะกจเจร จาะท่อน้ามันได้ไงออกจากออกจากพื้นนี่แหละพื้นบ้านออกจากพื้นบ้านจอท่อน้ามันก็จะมาเป็นแบบนี้หลังน้เข้าไปในในเฮือนเขื่อนทะเป็นท่อน้าเอ้อเห็นไหมพอสีขาวยิ่งใหญ่นี่เม่ท่อระบายน้ำเส so, ีย เสียลงไปเลยวันน้ำเสียวันน,บบนี้ฮาจะพาไปบึงนี่เลนท่อไปข้อแสงอันนี้ท่อเข้าไปในเหอนนี่ท่อน้าเข้าไปในบ้านนี่อันนี้ก็จะวางโค้งไว้ก็จะสิ เทซีเมนต์ปุ๊บหลังจากกระเจ้าทอนน้ำวางทอนน้ำไว้เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่มันใชเป็นวันนี้ก็ออน้ำเสียนี่กระทอนน้ำกอ,อน้ำเสียกับทอนน้ำเข้ามาเลยทางใดน,นี่ใชเป็นวะนี่นี่ วันนั้นก็จะเจอวันนั้นก็จะก็จกระปกเลยเทีเมิน์ปกเลยหนาความหนาของเทีเมินฟาวเดชั่นแกก็จะตีวางโค้งไว้บนหละเทียนี้จะออกมาแบบนี้และอะ่ขั้นต่อไปก็เป็นเทีเมิน ที่เราเห็นอยู่ทั้งนานี่มันโครงเหล็กแต่ละบ้านแต่ละบ้านกจ็จะมีมีไว้นี่สําหรับอัน,นาอน,นาอาไป้เทพืนป้ายเทพื้นว่ให้ให้ให้พื้นไว้มันแตกมันอย่างไนให้มันแน่นหนา,นาตอนนี้กาเจ้าหลังจากจาเจอตีโครงไว้แล้วเนาะาเจะเจดีซีเมนต์แบบนี้แต่ว่ากาเจ้าแรนทอ่นทอน้ำท่อยางไวนะ้นะตีตีซีเมนต์บบดนี้ ผู้ชิงพุยยาโปกวัดเลยท่อหน้าอยู่ทางพื้นนี่ซึเป็นข้อประเด็ออกมาทอาม่ทอหนา้ามันแต่ท่อหน้าท่อท่อระบายน้ำเสียอยู่เทอร์ริวัตอันนี้อยู่นำ้ำกันอยู่น้ำกัรนี่แหละนาเป็นภู นายบอกก็จะปิดเบิดเลยนะ่อนา้าว่าโครงการก<อ>็เจ,จ้าแบบว่าฟ l o อ r plan แบบไหนนะลายลังเนาะนี้เนาะลายลายนบ่แถวนี่นก็ิดเบิด่ละมีแต่มาตีเฟรมใส่บบนี้มีแต่ตึเฟรมเงาบนี้ฮาชไปไปาเบ่อีกขันหนึ่งบัดนี้

เบิ่งซางน,นี่อีกซางเดียห์คบโอเคว่าเบิ่งซางผมบ้านอยู่อเมริกาก็ยำโาบันนี้ละคนมาเจอผนกแกผนกเอาเฟรมขึ้นเขาผนกหนึ่ง าเข้าไปเบิ่งทางในดูเป็นแนวใดวิธีก็เจ้าปลูกบ้านเนาะเป็นแล้วหลังจากที่ก็เจ้าวางทอใส่ทอแล้วมันจะป็นแนวใดอยู่ทางในบ่มีอ่ะเข้ามาไหมสิพามาเบิ่งหัวได้อันนี้บให้บอนีก็เจ้าตีไหมสีบ่มีคือแบบบ้านเฮาเด้ออันนี้ก็เจ้า,เจ,าเจ้าตีนี่แหละเป็นเป็นฝาเป็นเป็นโคง้งโอ้โค้งหาง เห็นบออันนี้อันสีฟ้านี่นะ,จะเจ้าอันน่ะกันกันอันน่ะซึ้มน้ำบ้านเฮาเขาเจ้าห้องอยู่เมืองลาวเขาห้องแม่แบบแม่แบบโอเคเอาเขียเสร็จกันบ,มบ,บ,บูมีเสาเอกเสาโทบอบอบบมีเสาบันนี่ละ่ะเนี่ยโกมันเนี่เข้ามานี่ก็จะเป็น ันนี้จะไป็นหัวนี่เห็นบอกกัน,นอยงหลังจากที่เจ้าวางทอ่อไว้แต่ตละบโบนั่นนะฟลอร์แผ่นของเจ้านะอันนี้กันอันที่เขาเห็นเหน็นเปไปแล้ววางโครงการไว้แล้วนี่นะอ,อ,อันที่เป็นอะนาะมองล่างถวยล่างอย่างนะั้นอยู่ทา<อ>งกลางเป็นทองน้าได้สั่นทองน้ามดิเห็นดิโอ้อันนี้เป็นทอหน้านี่เราทอทอ,ทองน้ามได้อยาจะวางอะไทอหน้ามมาพามาเบิรพามาเบิร์น เดีกก<ม>็จะก็จะก็ข้าเป็นห้องบ่ห้องน้ำนี่ย,นย,ย,นยืยนในยืนยืนในครับยืนยืนในนี่ <haha. S 1> เห็นบ่อนี่ก็เป็นห้องน้ำเป็นประตูนี่เป็น <ๆ S 2> ๆๆห้องน้ำหรอกมันมีท่อท่อม้อนน้ำเย็นบ่เออเจ้าเจ้าอันน่ะมีก็จะมันก็จะต่อมาต่างๆๆๆหากอันนี้มีแต่ท่ออันน่ะน้ำเข้ามาซะก่อน เงนนี้งย,ยแล้วห้องห้องซ่วนห้องห้องซ่วนนี่จุดแเ่ในพอไว้คนเท้วทอ,อยเลนนเออนี่นนโอ้โอ,โอ้อันที่เขาเห็นคืเจ้าเลนเลนใายคุดท,ทอคุดอย่างหลังจากเอาเฟรมมาใสา่ลงสีออกหน้าตาเนี้ยไม่ล้วก็จะเทพื้นแล้วก็เทพื้นแล้วเอาเฟรมมาใส่กันสีเป็นมันนี่ล่ะโอ้ฝานี่กัน นนกันกันลมกันยังนะ<อ>กันฮ้อนกันยังติดว่าของสีกอสีมันที่อยู่เมืองล่างอยู่ทางนอกบ่มีอทางนอกในเหืออบ่มีสีมันบ่บ่มีหบ<อ>่<อ>ชิดรอกต่างหา่างโอแผนนี้กันลมกันฟิวสิ่นะก็อันนี้เน้องก็จะเอาไว้กันซึมเอออยู่ทางพื้นนะเอ๊มออนนะมันชีเป็นบานิลละ ผ้ายางเห็นบ่ผ้ายางดำเห็นบอลม่วงนี่ผ้ายางดำผ้ายางดำคเล้าไว้กันยามกัน<ง>กันซึมคือกันกันลมส่วนหลังก็จะเสียว่าจะทางนอกอทางนอกขอบขอบนอกบ้านแต่อยู่ในบ้านสิชิบูมี่อย่างหลังจากเล้วๆเขาต้องตีซีดรอบใส่เนาะอ่าตีซีดรอบอัดใส่นองสองทาง่าเรียว่า สายไฟยอะไรนี่นะก็เจ้าเล่นสอดสอดอนะสอดอันนี้เลยได้เก้ายวสีไปแต่ละห้องแต่ละห้องไปเขาไปเบิองบอกไปไป,ไปอันทางยูบูเึงคันนั้นดีนีนอาจจะมีบางหลังที่ก็จะใส่สายไฟโอเคประมาณนี้แหละเจ้าน,นี่ก็เจ้าตีโค้งหางบ้านยูเมริกานี่คุ่นพาว่าเบิงองยังนี่ อ๋อมาเป็นวิธีการเจ้าแ่นไฟมานี่มานี่อยู่นี่อยู่นี่เรื่องอันอ่อันนี้กือเจ้าว่า breaker เ,กเ,กเจ้าจะแรงแล่นสายไฟข้างนอกเข้ามาทางด้านนี้วัดนี่ไปนี่ไปนี่คุจะเห็นตัวตัวคุณเจ้าห้องแมนสวิตช์รกเกอร์อยู่นี่นี่คือเจ้าจะแรงสายไฟเจาะขึ้นไปตาม ตามบ้านบ่โวะเขาขึ้นถึงเพดานแล้วจะไปห้องไหนโอเคเออก็จาตีอันนี้อันนี้มันท่อแก๊สนี่นะอันท่อแก๊สบ้านทำกันแก๊สกันบ่แมนเมนบ้านทีจะเอาขึ้นไปเลยตามบ้านขึ้นไปเลยเห็นบ่วันนี้อันนี้ทราย สายสีทองนี่มันสายสายดินสายกราฟข้าเจ้าลงขึ้นดินเลยอยู่วันนี้บ้านี่ไนะโอ้ต่อเส้นนี้ลงขึ้นยังกันสดเนาะกันกันกันไฟฟ้าสดวะไม่อย่างไรนี่นีน่นเออสีทองโอเคอันนี้สายไฟนี่นี่บ้าสังเกตว่าข้าเจ้าเจาะเจาะจอ,จอ,จอ,จอลอดเออไม่มาเลยไม่ โาเอเนี่ยไปแต่ละห้องแต่ละห้องเห็นบ่ยาวๆไปเบิ่งยาวเบิ่งนี่อุ้ยอุ้ยนี่ม่เน, oh, นี่อยอันนี้ท่อแก๊สของกระจกโอ oh, นะ้ท่อแก๊สเป็นเอ่อรเป็นเรืปิดเปิดเป็นยังไงโอ้นี่เนี่ยนี่มองสวิตช์ปิดเปิดนี่เลยโอ้แห oh. อ่นี่เนยสายไฟเห็นบ่สายไฟนี่กระจกจะใส่เกิดวะนี่สายไฟ อันนะ่ะมองเพลื่อนไปก็จะเสีว้ปักเสียบเนี่ยเนี่ยก็จะเ,เลนขึ้นไปมันเป็นทางไหนดูมันเป็นเจ้าเลนโ okay, อเคมังทางไหนอันนี้เห็นบอกมองก็จะเลนไว้อันนี้มันจะเป็นห้องอันนะ่ะซักเครื่องเห็นบอนี่เห็นบอกก็จะเลนเดนท่อน้าท่อยางมานี่เน่ยทอน้าเห็นบอกอันนี้ก็ทอ่อน้ามได้นี่ทอ่ทอท่อยายงนี่นะ บ้านรุ่นแม่ก็จะใส่ทอคดีน,นี้ก็จะห้องแพ็กอันนี้เมนทอระบายดูดอากาศดูดอากาศขึ้นไปเลยออกไปออกไปทางหลังคนละออกขึ้นทางหลังคาเป็นแล้วโอ้ oh, ทอน,นี่เป็นห้องซักเครื่องอันนี้ก็ทอดูดดูดอายอากาศต่อไปนี่ก็เป็นไฟดอกไฟนี่ว่าทอดูดอากาศ บ้านเจาเบนสายไฟเจาะเสีเสาเลยเนาะเบนแล้วเจาะผ่านเลยได้เวลาก็เจเ้าตีตีชีดรอกอาจจะบอเห็นเลยเสื่องสายไฟไว้นี่นึงนินาะเห็นบอกเพลิดก,ก็เจ้าบอเลยไปสวงไนดะ้ปากเสียบมาปากเสียบเสียบน,นดีเนาะก,กันนานาหนูกัดทำ <laughs> เป็นบ้านเราหนูเข้าไปกัดแล้วกับเบสแบบว่าแบบว่า อันนั้นแปลงยน่าขนาดอยู่บ้านเฮานะไปแล้วไปยู่เมืองลาวอยู่เตาะมุเข้าไปเรียบร้อยเงี้ย้วโอ้ยนอ้องต้องเล่นไฟไว้เนี่ยสายไฟสายอื่นอันนี้ท่อแอร์วะนีทออ่ทออ่อแอร์ท่อแอร์หน่วยแอร์ก็ะจะเลื่อนเสียบไท้ทั้งถึงเบิร์ดหน่วยแอร์หนวยแอร์ก็จะโดยอันนี้ท่อท่อแอร์ออกมาแต่ละห้องอกับกระต่อไปดอกไฟก็ตีไว้ แม่แลากอยู่ในท่อน้าแตกที่จึงได้สิบได้มา้างเงินเนาะเอ้มันก็จะได้จออนาเปิดชิดรักตายมันพูดแล้วมันแตกอยู่ใสผู้โชคข้ากัก็คือเขาก็ห้าประกันหลายปีเลยท่อนี้กันท่อนกันนานนี่เนาะทอ่อแม่แล้วทอ่อน้ำยิงสมมุติราเขาเห็นเขาฝังไว้อยู่เถิงพื้นเนาะแม่แล้วแล้วเราก็จะต่อเข้ามาสิ็จละทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในพื้นพื้นดินสายไฟ สายน้ำกิจสิเรียนวันนี้หรือล่าี๋เอาสังเกตได้ดีเนาะน้ำ<อ><อ>น้ำน,นี่มันมาเตะในทอเบอดิดนี่แหละกิจจะใส,ส่แพ็คมันทอยามนี่กิจจะใส่แพ็คแบบแพ็คสายเพื่อนสายไฟต่อมาสมพงเนาะเขาจะวางทอแล้วหรือเป่าเขาจะจึงเทขึ้นแม่นแล้วเม็นแล้วเห็นบ่ฝาฝา,านี่กิจจะกัดจิตตีรอบๆฝาขาวๆเลยนะ กันลม้มทำให้มันฟิวเห็นบ่ดิพายาดำหลังจากนั้นก็จะใส่อันนี้นะเซียวเด้ดหนินะสีเหลืองเซียวออเรนจ์นะแววว่ากันซึมอีกได้แววว่าว่าให้มันฟิวนะโอ้ยเห็นีแดงเห็นฝากเห็นโอเหม็นเหม็นเม็นนี่เนี่เด้อชิดรองเด้อนี่เ้อ <No. S 2> เนาะไม่นเลยอ่าก็จะเส็ยงดังกันจะอันนันคือไม่แต่มันเป็นปูนเห็นปะทั้งทั้งนี่ก็จะกระตันอันกันลมเฮ็ดดีเว้ยบ้านสมัยนี้ใหม่ๆนะสมัยตะกี้ผมมีได้อันสีอันสีสีเพิยงสีอย่างนี้นะเอ้วห้าสิ วันนี้ฮาจะพาไปเบิร์กมองใหม่กันเนี่ก็จะห้องดักแอร์เนาะเอ่อพุ่นนะเบิร์เบิร์กสายน้ำสมาลีเห็นบ่อนสายน้ำฮ้อนน้ำเย็นมามองเดียวกันเบิด,ด์กอีกเนาทุกสายเ,ยเป็นสายเลยเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็ออกมาจากกราบเนาะ Oh. มีน้ำมาแล้วได้หนิเขาบอกน้ำเดือดโย่างนี่ก็จะทดลองมีน้ำแล้วอันนี้สงสัยเม้นอันนั้นเ <Exactly. S 1> นี่ยบองเขาจะส่ใส่ทอยเลดบุตรอันเนี้ยถูกต้องบอถืออะไรใส่ถูซากโกะถูซากโกะวันนี้เอาไใส่ถูซากโกะอันนี้ก็อินซูลเอนซ์ส้นออกทางนอกอันทางนอกบ้านอ้อมบ้านได้อันนี้อินซูอันนี้มันให้เราใส่กันฮ้อนกันหนาวเมอันนล้อันแหละอินซูลเอนตามฝา อ่านี่ก็จะอัดฝาเนาะก็จะตีชีตระดมันจะมาเป็นแบบนี้เด้อนี่บบเห็นสายพื้นสายไฟทุกสายทุกอย่างทุกชิ้นทุกอย่างเป็นแบบว่าสะอาดมืสะอาดตาดีหลังจากใส่ชีดรองเงินกลัวเร็วเออทุกชิ้นทุกอย่างปิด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 ปมดปิดปิด เปิดบริษัทปิดบ่เหน็นอีหยังข้างนั้นล่ะสะอาเดเรียบร้อยอันนี้หลังจากกัจจอใส่อ่าสีอันาอันนาไม่ยังหินไม่ยังดินจีดินจีดินจีเป็นเรียบร้อยวันนี้มีแต่ทาปผนสีตอนนั้นยังประเสริฐดินจีเถอะแบบนี้งาม,งาม นี่เนาะขาเจ้าเอาไว้เตรียมใส่ก่ออ้อมบ้านเนาะเขาสิเห็นนานา,นาบ้านนี้เป็นฝ้าซีตร็อกมันเป็นฝาปูนธรรมดาเลยพี่น้องเดี๋ยวเจ้าหน,อย,หนอยเหล้วเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วขาเจ้าจะใส่ก้นขี้ดินจีเข้าไปเขาจะพามาเบิรงทั้งหน้านี่นี่คือบ้านหลังนี้เป็นบอ่อหลังจากแล้วเรียบร้อยแล้วขาเจ้าก็เอาขี้ดินจีมาใส่ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้งามๆอันนี้เมนคาเตาเริ่มใส่ก้อนขี้ดินจีแล้วบางคนก็ใช้หมักหินก้อนใหญ่ๆแล้วแต่ความหมักของลูกค้าจะออกมาเป็น บอ,อยากได้อยากได้โอเคมีแล้วแล้วไอ้คุณมีแล้วหลังหนึ่งคุต้องอยากได้เพิ่มดอกเอาสิได้เฮ็ดเบี้ยงนัก <c oughs> เออผมเป็นอย่างชนะมีจะ่สำนักเอาสำนักละเนาะเพราะว่าพี่น้องก็ได้พี่น้องเอฟซีก็ได้มาเห็นว่าอยู่อเมริกาวิธีสร้างบ้านหอวเขาเป็นแนวใดตั้งแต่ขันเริ่มต้นจนหอดขันที่แบบวา่าเขาเต้าสสำเร็จเรียบร้อยเลยเนาะ,นะคลิปนี้ก็คือสิจบเพียงเท่าน,นี้แหละเอฟซีใครัมากก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ f c ามาใหม่ๆเพื่อเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปภัยมากกดไลค์ถือใจกดแชร์เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้อูนีเท็กซัสอย่าลืมกด subscribe เด้อพี่น้องเด้อขอบใจลายๆสำหรับคลิปนี้สองคนเฮาก็ขอลาไปก่อนบายบายไปกันคลิปนะาบ๊ายบาย